พี่น้องครับ ตื่นเช้าขึ้นมากันนี่แหละ <laughs> กิจวัตรประจำวันนะครับ สิ่งที่ เอ่อ เฮา เฮ็ดเฮาทำนะครับ อยู่ เสมอมานะครับคือการเลี้ยงงัวนะครับ คือเลี้ยงมาหลายปีเลี้ยงมาโดนแล้ว แต่อันนี้เป็นงัวเลือดร้อย นะครับ บรามันพันธุ์แท้นะพี่น้องเนาะ นะครับนี่ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับยามมื้อเช้าก็สิ เอ่อ ทุกตัวครับต้อง ผูกจังซี่พี่น้องบอกว่าผูกมันเฮ็ดหยัง นะครับ นี่คือผูก อ่า ฝึกสมาธิเพิ่นนะพี่น้องให้เพิ่นนิ่งนะครับ บ่ว่าสิเป็นเวลาเอาไปประกวด พี่น้องเอาไปประกวดก็ดี หรือว่า เอ่อ อยู่นำบ้านเฮา นะครับ เพิ่นก็สิได้จูงง่ายเพราะงัวพวกนี้สิบ่ค่อยเอ่อ สนเข้าเนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นเมาเป็นขุมนะครับ อันนี้รุ่นใหญ่ครับ รุ่นใหญ่เอ่อ ปีใหม่ครับ นะครับ ปีใหม่นี่เป็นสายประกวดครับเริ่มประกวดตอนนี้กำลังรีบลงเพื่อว่าสิได้ เอ่อ ผสมนะครับเพราะขึ้นมาหลายเที่ยแล้ว นะครับ ปีใหม่สองปีสองปีกว่าแล้วครับ อันนี้มีไว้ครับ มีไว้นี่ อ่าเพิ่งได้ปีกว่าครับ ปีครับสามเดือน พี่น้องเนี่ยหน่วยการก็ดี ตัวนี้ก็ กำลังฝึกสมาธิเพื่อสิ เอ่อได้เข้าโรงเรียนแล้วก็ ส่งประกวด พี่น้อง มีไว้เป็นลูกของ เอ่อ เก็บตาตัวเดิมเป็นลูกของ เอ่อ แปดหาหนึ่งครับ ลูดอฟ นะครับ พี่น้อง โครงสร้างดีครับ แข้งขาใหญ่ นี่คือกันครับ ของแปดห้าหนึ่งครับ นี่เป็นรุ่นใหญ่ อ่าดูรุ่นรุ่นน้อยรุ่นรุ่นจิ๋วอันนี้บ่ได้ฝึกครับ ผมท่านได้ฝึกเพราะว่ายังน้อยอยู่ อันนี้มีเงินครับ มีเงินก็สิ เอ่อเป็นลูกของมีนา มีเงินเป็นลูกของ เอ่อ เค เอฟ สองเกียรติครับผม ในการดีครับผมเบิ่งพี่น้อง เอ่อใหญ่แต่แม่เพิ่นสิบ่ค่อย เอ่อให้กินนมให้หยังปานใดแต่เพิ่นถ้าจับเขาเขาก็ให้กินอยู่ อ่าเริ่มสร้างโครงเนื้อเอ่อขึ้นมาแล้วครับสร้างโครง เอ่อกล้ามเนื้อขึ้นมาแล้วนี่เดี๋ยวฝึกจังค่อยว่ากัน นะครับ เป็นลูกของ เอ่อ F เอ่อ เค เอฟ สองเกียรติ นะครับนะนะครับ รุ่นน้อยจิ๋วลงมานะครับนี่นี่ ของแท้อีกตัวนึงครับ พี่น้องมึง อ่าอายืนนี่สวยหน่อยลูก นี่เป็นมันนี่ครับ ลูกของโลเซ่ มันนี่ของลูกของเวียวโลโจ อ่าหกศูนย์ นะครับ ทับหนึ่งครับ เนี่ย หนา หนังหนาไส้ใหญ่นี่พี่น้องเพื่อนเนี่ยครับความลึกตัวนี้ได้ หน่วยการดีอายืนนิ่งๆก่อนลูกยืนนิ่งๆก่อน เออนะครับ เพิ่งได้สามเดือนนะครับ ผมเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็สิได้เฮ็ดเขานะพี่น้อง อ่าถัดมานี่มันนี่ แดงจนแสบตา นะครับเง่าปันรถไฟเนี่ยครับอันนี้ก็กำลังจะเข้าสามเดือนแล้วครับ น้องมีตัง มีตังเป็นลูกของกำไรครับ นะครับ เป็นลูกสาวของ แปดห้าหนึ่งคือกันครับ เพราะว่าผู้เพิ่นอยากได้ เอ่อเพิ่นมาจองเพิ่นมักพอแปดห้าหนึ่ง ลูดอฟ นะครับพี่น้อง เนี่ยนี่อาอยู่ที่นี่ครับกำลังฝึกเพิ่นอยู่นิ่งๆลูกนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆโชว์ๆหน่อยเอาคือเขาว่าสิ นี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ นะครับเฮ็ดให้ เพิ่นเข้าประกวดพี่น้องนี่นี่คือเป็น งัวอยู่ที่ณัฐนิชาฟาร์มกับประมาณนี้พี่น้องยามมื้อเช้าต้องฝึกฝึกเพื่อว่าเวลานะครับเดินสนามเพิ่นสิได้คล่องแคล่วเพิ่นสิได้เก่งนะพี่น้องเนาะอ่ะฝากไว้กันแล้วพี่น้องครับผมฝากติดตามครับนะครับเอ่อณัฐนิชาฟาร์มนะครับฟาร์มงัวเลือดลอยเด้อพี่น้องเด้อนะครับสนอกสนใจหรือพี่น้องอยากเอาไปลองเบิ่งในช่วงงัวราคาอ่าลดจังสี่ดีมากครับสันงัวราคาขึ้น มันก็แพงเนาะพี่น้องครับ <laughs> อ่ะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงกันไว้สุขุสุขคนครับผมพี่น้องครับ